ฉันรู้จักคนคนหนึ่ง แม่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 นายนี่เก่งไม่เปลี่ยนเลยนะดิปเปอร์คุงต้องขอชื่นชมจริงๆ
นายอีกแล้ว
คิดถึงฉันอย่างนั้นเหรอยอมรับเถอะนะว่านายคิดถึงฉันนะ
ฝันไปเถอะหน้าในทีมงานให้กีเดียนพยายามทำลายสมองลูกของฉัน
มันก็แค่งานเด็กเล่นไม่มีความรู้สึกฉันได้เฝ้าจับตานายมา
ฉันประทับใจมากๆเลยนายพูดจริงเหรอ
นายสมควรได้รับรางวัลเชิญเอาหัวที่ร้องตลอดเวลาไปได้เลย <laughs> ประเด็นคือฉันชอบนายให้ฉันบอกคำใบ้เล็กๆน้อยๆให้นายไหมแค่ให้นายทำอะไรให้ นิดหน่อยเองเป็นการแลกเปลี่ยน
ฉันไม่ยอมทำอะไรให้นายหรอกนะอย่าลืมสิว่าใครเป็นคนจัดการนายครั้งที่แล้วน่ะ
<laughs> ใช่แล้วนายจัดการฉันแต่ถ้าเกิดว่านายเปลี่ยนใจเมื่อไหร่มาหาฉันได้นะเพื่อนเตรียมตัวทำข้อตกลงได้เลยอยากฟังความประทับใจของฉันแค่สามวิ
เออ